เรื่องน่ารู้ของเจ้าแมวเหมียว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านที่ใกล้ชิดกับคนเราไม่แพ้บรรดาคุณตูบทั้งหลาย แต่ก่อนที่มันจะกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านนั้น เจ้าแมวเหมียวที่น่ารักน่าเอ็นดูพวกนี้ เคยเป็นสัตว์ป่ามาก่อน แถมยังเป็นสัตว์นักล่าอีกด้วย สัญชาตญาณล่าที่ยังคงอยู่ในตัวแมวนั้น ก็อย่างเช่น การที่แมวชอบจับหนูจับนก ทั้งที่มันยังอิ่มและไม่ได้ต้องการจะกินสัตว์พวกนี้เป็นอาหารแม้แต่น้อย เรื่องหนึ่งที่น่ามหัศจรรย์มากของเจ้าเหมียวก็คือ การเอาชีวิตรอดจากการตกจากที่สูง เคยมีบันทึกไว้ว่าเจ้าเหมียวตัวหนึ่งพลัดตกจากขอบหน้าต่างของตึกสูง สามสิบสอง ชั้น โดยมีแผลถลอกที่เท้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งนี้ก็เนื่องจากเจ้าเหมียวมีความสามารถพิเศษในการพลิกตัวเพื่อลงสู่พื้นในท่าที่ปลอดภัยนั่นเอง ขอย้ำว่าความสามารถพิเศษนี้มีเฉพาะในแมวเท่านั้นนะคะ ห้ามเด็กๆเลียนแบบเป็นอันขาดทีเดียว